เอาละครับคุณผู้ชมในวันนี้เดี๋ยวกระผมเองจะมาทำการเปิดสุ่มเจ้าตัวด้วงอชูราคาบุโตะระดับ UR ตัวละครตัวใหม่ในซูเปอร์ไทยตัวนี้กันนะจ๊ะและต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่าถึงแม้ว่าผมจะมาเปิดช้าแต่ยังไงผมเองก็จะเปิดสุ่มเจ้าตัวละครตัวนี้มาไว้ใน ID เนื่องจากความสามารถของตัวละครของเขามันเป็นอะไรที่โกงมากๆแล้วโกงสุดๆโกงแบบโกงจะจัดไม่รู้จะโกงไปถึงไหนคือโคตรของโคตรจะโกงและโคตรของโคตรจะอวยซึ่งเอาเข้าจริงยังไงเราก็ต้องเปิดแหละครับผมถ้าหากว่าทีมปีศาจของเรานั้นไม่ได้มีตัวละครตัวอะไรดีๆไว้ในทีมแต่เอาเข้าจริงถ้าหากว่าเรามีเจ้าตัวราชาทะเลลึกระดับ UR ตัวนี้ไว้อยู่แล้วไม่จำเป็นจะต้องเปิดเจ้าตัวด้วงเลยจ้าเอาเป็นว่าในส่วนนี้ไม่ได้ขัดศรัทธาอะไรกันมากมายนะครับเดี๋ยวจะโดนด่าโดนดราม่ากันซะเปล่าๆเอาเป็นว่าใครอยากจะเติมเปิดอยากจะจัดอยากจะสุ่มตัวอะไรก็ตามก็สามารถจัดสุ่มกันได้เลยนะครับและเอาเป็นว่าก่อนที่คลิปวิดีโอนี้กระผมเองจะเข้าไปสุ่มเจ้าตัวด้วงอชูราคาบุโตะระดับ UR ในเซิร์ฟเวอร์ไทยเพื่อนๆทุกท่านก็อย่าลืมที่ช่วยกดไลค์คลิปวิดีโอนี้
กดแชร์คลิปวิดีโอนี้และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ
Richman Shop บริการการเติมเงินเกมมือถือ One Punch Man The Strongest ที่ดีที่สุดคุ้มที่สุดและโนหนึ่งที่สุดในเวลานี้ ไม่ว่าจะเป็นแพ็ค 37 คูปองในราคา 165 บาท รวมไปถึงแพ็คที่ใหญ่ที่สุด 14,996 คูปองในราคา 59,000 กว่าบาท ทาง Richman Shop ก็มีบริการให้เพื่อนๆทุกๆท่านได้เลือกสรรชำระเงินได้แบบง่ายๆ อีกทั้งยังมีระบบผ่อนนานสูงสุดถึง 10 เดือนอีกด้วย และนี่ก็จะเป็นรายการเกมที่ภายในเว็บไซต์ Richman Shop เขาบริการ รวมไปถึงบัตรเติมเกมก็มีเหมือนกันเอาเป็นว่าเพื่อนๆทุกท่านก็อย่าลืมเข้าไปใช้บริการกันด้วยนะสำหรับ Richman Shop บริการการเติมเงินเกมตลอด 24 ชั่วโมง ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์ไทยอ๋อสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้กระผมเองจะมาทำการเปิดสุ่มตัวละครสายปีศาจที่โหดที่สุดภายในเกมด้วงอชูราคาบุโตะระดับ UR ในเรื่องของความสามารถตัวละครตัวนี้ไม่ต้องไปพูดถึงอะไรกันมากมายเลยนะครับผมเพราะว่า damage ของเขามันรุนแรงจริงๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ultimate ที่จะมีการโจมตีเป็นเป้าหมายในแถวนะครับโดนศัตรูทั้งหมด 2 ตัวมั้งถ้าหากว่าเราจำไม่ผิดแล้วก็มีการเพิ่ม damage เพิ่มพลังโจมตีเข้าไปด้วย รวมไปถึง passive skill ติดตัวเขาก็จะเป็นอมตะอยู่ชั่วครู่หนึ่งแล้วก็ทำการไล่โจมตีแบบ ultimate เข้าไปอีกนะครับสูงสุดใน 10 ครั้งเลย ส่วน passive skill ปลุกตื่นขั้น UR level ที่ 1 ก็จะมีการตายเกิดสูงสุดได้ 7 ครั้งนะครับบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีมากๆ แต่ถ้าหากมาเทียบกับไอ้เจ้าตัวอัศวินจักรกลระดับ UR ตัวนี้การตายเกิดของเจ้าตัวด้วงระดับ UR มันจะน้อยกว่านั่นเอง เนื่องจากการตายเกิดล้างแค้นของเจ้าตัวอัศวินจักรกลระดับ UR มันจะมี skill passive ติดตัวเมื่อเพื่อนของเขาตายกันไปนะครับมันก็จะได้รับการล้างแค้นหรือว่าการตายเกิดขึ้นมาจำนวน1ครั้ง สามารถเก็บได้สูงสุดจำนวน4ครั้ง ในส่วนนี้เพื่อนเราตายไป4ตัว เราก็ได้การตายเกิดมาจำนวน4ครั้งหรือว่า4ตัว รวมกับการตายเกิดที่เป็น skill ปลุกตื่นขั้น UR นะตรงนี้เข้าไปอีกจำนวน4ครั้งรวมทั้งหมดก็จะเป็น8ครั้งหรือ8การคืนชีพนะจ๊ะเพราะฉะนั้นเจ้าตัวด้วงอชูราคาบุโตะระดับ UR ตัวนี้เขาเกิดน้อยกว่าเจ้าตัวอัศวินจักรกลระดับ UR แค่1หน่วยเท่านั้นนะครับในส่วนนี้หากเพื่อนๆท่านใดที่สงสัยหรือถามกันมาในคลิปที่แล้วก็น่าจะชัดเจนกันแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เอาเป็นว่านะตอนนี้ในเวลานี้กระผมเองมีตั๋วดำอยู่ทั้งหมด 191 ใบเดี๋ยวมาจัดกันสักหน่อยนะครับว่าเจ้าตัวด้วงอาชูร่าคาบูโตะระดับ UR ตัวนี้จะทำให้ผมนั้นเสียตั๋วดำไปทั้งหมดกี่ใบกันแน่นะครับเนื่องจากหินเศษตรงนี้เนี่ยผมเองก็ไม่มีดองเก็บไว้รอเลยนะถ้าจะมีให้เก็บเนี่ยก็มีแค่สีเหลืองระดับ SSR บวกเท่านั้นครับกับไอ้เจ้าตัวราชาทะเลลึกระดับ UR ที่เป็นลูกแก้ว
Richman Shop จัดกิจกรรม Mid Year แจกสนั่นมันกลางปี แจก Nintendo Switch 2 แค่เติมเกมบนเว็บก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของ แอดไลน์สอบถาม หรือดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลย
ยังไงในส่วนนี้บอกเลยว่าเปิดกันไปแบบลุ้นๆเลยครับหากมันออกมาก่อน 180 ใบแล้วดันได้ลูกแก้วแดงจนครบอันเนี้ยจะดวงดีแบบสุดๆเพราะฉะนั้นก็จัดกันมาก่อนเลยนะครับผมสำหรับ 10 ตัวแรกแบบเน้นๆกันไปไม่มีอะไรมากมายส่วนไอ้เจ้าตัวกระบองเหล็กระดับ UR ในเซิร์ฟเวอร์จีนเดี๋ยวผมไปเปิดเหมือนกันนะครับแต่อาจจะเปิดเล็กๆน้อยๆเนาะเนื่องจากผมเองอยากได้เจ้าตัวโซนิกระดับ UR สำหรับในรอบที่ 2 รอบนี้ก็จัดมาความเกลือเหมือนเดิมเป็นตัวละครระดับ R แล้วก็การันตีระดับ SR 1 ตัวนะส่วนในรอบที่ 30 ตัวดำนะครับผมก็เป็นการการันตีระดับ SR เหมือนเดิมแต่จะได้มาจำนวน 2 ตัวและส่วนในรอบที่ 40 ตัวดำนะครับผมสำหรับรอบนี้ก็ได้ SR มาอีกแล้วครับคุณผู้ชมจัดกันมาต่อในรอบที่ 50 ตัวดำครับผมสำหรับรอบนี้โอ้โห SR เหมือนเดิมจัดกันมาครับผมในรอบที่ 60 ตัวดำได้รับมาแล้วครับผมสำหรับเศษการตีบวกระดับ UR จำนวน 1 เศษอันนี้เป็นเศษแดงซึ่งออกมาก่อนก็น่าจะเป็นอะไรที่ดีสุดๆเลยนะมารอลุ้นในรอบที่ 70 ตัวครับผมสำหรับรอบนี้โอ้โหมีสีทองมาด้วยเมื่อกี้มีแดงมาแล้วนะรอบนี้มีทองเพราะฉะนั้นจับยัดไปเลยครับผมอะตอมิกระดับ SSR 1 ตัวและจัดต่อมาด้วยในรอบที่ 80 ตัวดำครับผมสำหรับรอบนี้ SR มาเปิดหัวกันก่อนเลยนะรอบที่ 90 ในส่วนนี้โอ้โหคาดว่าน่าจะต้องรอรุ้นกันอีกยาวเลยนะครับผมเพราะว่าการการันตีเนี่ยมันจบไปแล้วนั่นเองเอาเป็นว่าจัดกันมาก่อนเลยนะครับผมสำหรับรอบที่ 100 ตัวดำครับผมในส่วนนี้ SR อีกแล้วฮะและตามต่อด้วย 110 ตัวดำครับผมในส่วนนี้สีแดงไม่โผล่มาเลยครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวรอบหน้า 120 ตัวดำคาดว่าน่าจะมีแดงโผล่มาสัก 2 เม็ดนะมารอลุ้นกันครับผมว่ามันจะเป็นอย่างนั้นหรือไม่ครับในส่วนนี้มาอีกแล้วครับผมเป็นเศษตีบวกระดับ UR แต่ลูกแก้วไม่โผล่มาเลยโอ้โห ช่างน่าเสียดายสุดๆนะหวังว่าในรอบนี้ลูกแก้วมันจะโผล่นะครับหากว่าลูกแก้วโผล่ผมคาดว่าน่าจะทำเป็นตัวละครระดับ UR ได้เลยโดยที่เราไม่สูญเสียจำนวน 180 ตัวดำนั่นเองแต่สรุปจัดกันมาในรอบที่ 140 ในส่วนนี้จะมีวี่แววหรือไม่ก็ต้องมารอกันดูนะครับเพราะว่ากดข้ามมาในส่วนนี้จัด SR ไปก่อนเลยครับ 1 ตัวแบบเน้นๆและส่วนในรอบนี้ 150 ตัวดำครับผมคุณผู้ชมจัดกันมาเป็นยังไงกันเอ่ยโอ้โห เกลือจัดๆครับคุณเอ้ยรู้สึกผมคาดว่าน่าจะโดนเต็มๆนะประมาณ 180 ตัวดำแล้วรอบนี้ก็มาการันตีอีกแล้วครับคุณผู้ชมสำหรับตัวละครระดับ SSR จัดไปเลยครับผมน้องด้วงอาชูราคาบุโตะนั่นเองจ้ะโอ้โหเรียบร้อยครับในส่วนนี้ลูกกงลูกแก้วไม่มีโผล่ออกมาก่อนเลยนะจัดมากันอีกรอบหนึ่งในรอบนี้นี่ SR กันล้วนๆสรุปโดนการการันตี 180 ตั๋วดำนะคุณผู้ชมในการเปิดครั้งนี้บอกได้ทำตรงว่าดวงโคตรเกลือครับผมเกลือแบบเกลือจะจัดแล้วก็รอบสุดท้ายนั่นแหละว่าแล้วว่ามันจะต้องมาเป็นลูกแก้ว ชอบให้แบบนี้มาจริงๆเลยนะแล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้มาทำไมนะครับในเมื่อเราได้การการันตีอยู่แล้วไงและเศษตรงนี้โอ้โห5 เม็ดแบบเน้นๆลูกแก้วอีก2ลูกเอาไปเลยแบบจุกๆส่วนการการันตีครับผม180 ตั๋วดำไงคุณผู้ชมโอ้โหจัดกันมาแบบเน้นๆเลยนะไหนๆเราเองก็ได้ตัวละครสุดเทพสุดโหดมาแล้วเดี๋ยวเรามาปลดล็อกเป็นขั้นระดับ UR กันดีกว่านะจ๊ะสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่เล่นอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆนะครับผมแล้วยังไม่มีตัวละครระดับ UR เลยนะภายในทีมผมขอแนะนำเจ้าตัวด้วงอาชูร่ากาบุโตะตัวนี้เอาไว้ในทีมหรือติดไว้ในทีมสักหนึ่งตัวจะเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับเพราะว่าตัวละครของเขามันแบก dungeon พวกปีศาจได้ดีเลยแล้วก็ dungeon แบบทั่วไปที่เป็น PVE ก็สามารถแบกได้นะครับรวมไปถึงการโจมตีบอสในส่วนนี้ก็แบกได้เช่นเดียวกันนะถ้าหากว่าเราไปเจอพวก dungeon ไหนที่เป็นเป้าหมายรายเดี่ยวบอกเลยว่าแบกสบายๆนะครับส่วนในเรื่องของ PVP เราก็ต้องไปรอลุ้นกันอีกทีหนึ่งว่าฝั่งตรงข้ามเขาจะมีตัวละครระดับ UR เยอะกว่าเราหรือไม่ส่วนผู้เล่นท่านใดที่เล่นอยู่ในเซิร์ฟเวอร์เก่าๆนะครับที่เปิดมานานแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมากมายเนาะในส่วนนั้นก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยว่าเราอยากจะจัดหรือไม่อยากจะจัดอันนี้ตามใจเลยนะครับผมเพราะว่าผมเองก็แนะนำไปแล้วนะว่าจัดดีหรือไม่จัดดีในส่วนนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าตัวละครของเขามันเก่งจริงๆครับผมเก่งแบบเก่งโอเวอร์จักรวาลล้านโลก8เท่าเลยนะก็สรุปผลประกอบการในวันนี้นะครับผมโดนไปอยู่ที่180 ตั๋วดำนะสำหรับเจ้าตัวด้วงไอทูราคาบุโตะระดับ UR ตัวนี้กว่าจะได้มาครอบครองเนี่ยบอกเลยว่าเหนื่อยจัดๆจริงๆยังไงใครที่เล่นตัวเกมในเซิร์ฟเวอร์ไทยอยู่นะตอนนี้เนี่ยก็ขอฝากกันด้วยละกันนะครับเพราะว่านะตอนนี้เขามีการแจกตัวละครระดับ SSR บวกให้กับเราฟรีๆด้วยไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวแฟดหรือเป็นเมทัลไนท์ในส่วนนี้เราสามารถเลือกรับได้เลยจำนวนหนึ่งตัวแล้วก็ทำการอัปเกรดไปเป็นระดับ SSR บวกได้เลยนะครับใครที่เลือกไม่ได้เนี่ยผมขอแนะนำว่าเอาเจ้าตัวแฟดประกายแสงระดับ SSR บวกมาไว้จะดีที่สุดส่วนกิจกรรมอื่นๆในส่วนนี้ก็มีเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นในเซิร์ฟเวอร์เก่าหรือเซิร์ฟเวอร์ใหม่เราสามารถเริ่มเล่นกันได้เลยแบบเต็มที่ดูของรางวัลที่เราล็อกอินในแต่ละวันนะครับผมเราเองยังได้รับตั๋วม่วงมาด้วยนะโอ้โหคืนนี้คือแจกหนักแจกเต็มจริงๆและเดี๋ยวภายในอนาคตข้างหน้าเนี่ยมันจะมีการแจกตู้ตัวละครระดับ UR ด้วยนะครับในส่วนนั้นจะเป็นการการันตีด้วยนะเอาเป็นว่ายังไงเดี๋ยวมันจะมีการแจกฟรีๆแบบนั้นอย่างแน่นอนแต่เพื่อนๆก็ต้องอดใจรอกันสักนิดนึงนะยังไงสำหรับคลิปวิดีโอนี้กระผมเองก็ขอลาเพื่อนๆทุกท่านกันไปก่อนเพื่อนๆทุกท่านมีความคิดเห็นอะไรใดๆเกี่ยวกับคลิปเปิดสุ่มกาชาในคลิปนี้หรือเกี่ยวกับเจ้าตัวด้วงอาชูร่าคาบุโตะระดับ UR ตัวนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้แบบเต็มที่เลยนะครับและก่อนที่เพื่อนๆทุกท่านจะทำการกดปิดคลิปวิดีโอนี้หรือคลิปวิดีโอนี้จบลงกันไปเพื่อนๆทุกท่านก็อย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้กดแชร์ให้ทั่วถึงกด Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาดเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆมันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านทราบกันแบบทั่วหน้าและสิ่งสุดท้ายนี้นะครับถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไปก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆและถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน